สวัสดีครับสำหรับใน EP นี้ครับจะเป็น EP ที่ 2 ซึ่งต่อจาก EP ที่ 1 ซึ่งใน EP ที่ 1 นั้น เราได้ติดตั้งตัวของ XAMPP นะครับ ไว้ในเครื่องแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็เราก็มาติดตั้งตัว wordpress นะครับ ซึ่งอันนี้คือหน้าตรงของแอดมินนะครับ ส่วนนี้คือด้านหน้าของหน้า website ของเรานะครับ มาใน EP นี้นะครับ เราจะมา ทำการติดตั้งตัวเทมเพลตสำหรับการใช้งานหรือการจัดรูปแบบของหน้า website ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะขอแนะนำตัวของ seedthemes นะครับ ซึ่งผมได้ ไป ซื้อบริการนะผมก็ได้ ใช้งานนะครับ โดยที่ seedthemes นะครับจะเป็นธีมสำหรับรองรับภาษาไทยนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้ในการทำ website ของเราได้นะครับ อย่างเช่นนะฮะ ทีมตัวของทีม plant ทีมองค์กรหรือทีมอื่นๆเนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็สามารถเอามาใช้ได้ และเราสามารถดูรายละเอียดต่างๆ ในนี้ได้นะครับ โดยที่เบื้องต้นนะครับ เมื่อเราซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาใช้งานจาก เราก็จะมีตัวของ ข้อมูลการใช้งานให้ดังนี้นะครับ ซึ่งในที่นี้นะครับ ตัวผมเนี่ยผมใช้ตัวของ มีอะไรบ้างให้ดูเบื้องต้นก่อนนะครับ อันนี้เป็น ตัวอย่างของการติดตั้ง seed นะครับ เป็น ธีมของ seed นะครับ อันนี้จะเป็นธีมของ plant นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันที่ 2 นะครับ หน้าตาก็จะแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นร้านเล็กๆนะครับ ก็จะเป็นธีม อีกแบบหนึ่งนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับ จะเป็นธีมขององค์กรนะครับ ใช้สำหรับองค์กรใหญ่ๆนะครับ ทางนี้ทั้งนั้นนะครับ เราสามารถ เข้าไปซื้อบริการแล้วก็เอามาใช้ในเว็บของเราในการสร้างเว็บของเราได้นะครับ ทีนี้นะครับสำหรับในเว็บนี้นะครับ ผมจะใช้ตัวของ ร้านเล็กๆนะครับ ในการทำ website นะครับ ซึ่งก็จะออกมาหน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ ผมจะโหลดตัวข้อมูลที่ผมต้องใช้ก่อนนะครับ ซึ่งก็คือตัวของ ตัวอย่างของ เว็บผลงานร้านเล็กๆนะครับ อันนี้จะมีที่บอกว่า นี่นะครับ ร้านเล็กๆ โอเค ผมเซฟไว้เลยนะครับ ผมเซฟไว้ที่ตัวของ wordpress นี่นะครับ เซฟไว้ที่ตรงนี้กัน ร้านเล็กๆจากนั้นนะครับ อันนี้ก็ปล่อยเซฟไปนะครับ จากนั้นเราก็มาที่ตัวของ รูปแบบนะครับ แล้วก็ เป็นส่วนของการ จัดการกับทีมนะครับ ตอนนี้เรายังไม่มีทีมนะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเนี่ยเราก็ ต้องติดตั้งของตัวหลักไปด้วยก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอติดตั้งตัวหลักไว้ให้ก่อนนะครับ ก็คือตัวของ ทีม seedthemes นะครับ Sys ไปด้วยนะครับ sys คือตัวที่ใช้หลักนะครับเซฟไปครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะมี 2 ตัว โอเค จากนั้นเราก็จะมาเพิ่มตัวของ sys ไปก่อนนะครับ เพิ่มไป แล้วก็กดเลือกอัปโหลดนะครับ จากนั้นก็เลือกไฟล์นะครับ ซึ่งของผมจะอยู่ที่นี่นะครับ sys นะครับ Open ติดตั้งนะครับ อาจจะใช้เวลาสักครู่นะครับในการติดตั้ง ทีนี้บอกว่าติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับ ตั้งเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มาที่ ทีม ตอนนี้ทีมของเราเนี่ยนะครับ ก็คือทีม นี่นะครับ sys ผมลองดู ใช้งานให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ใช้งานไปแล้วนะครับ ลองดูหน้าเว็บ อันนี้จะเป็นหน้าตาของ seedthemes นะครับ ได้ใช้เบื้องต้นไปแล้ว ถัดมานะครับ ผมจะต้องมาติดตั้งตัวของขออภัยนะผมได้โหลดธีม plant มา ไม่มา หาอีกทีนึงครับ โอเค เอาใหม่นะครับ เพิ่มใหม่นะครับ เป็นธีม plant นะครับ ธีม plant โอเค ติดตั้งใหม่นะครับ ติดตั้งสำเร็จนะครับ ทีนี้ใช้งาน plant บ้าง นี่คือ plant ใช้งานแล้วนะครับปึ๊บ นี่คือหน้าตาของ plant นะครับ ถัดไปนะครับ จะติดตั้งตัวของ ร้านเล็กๆนะครับ ทีมร้านเล็กๆหนึ่ง แล้วก็ติดตั้งนะครับ บอกมีอยู่แล้ว โอเค ไม่เป็นไร already install โอเค replace current upload โอเคครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ใช้งาน โอเคนะครับ ตอนนี้ใช้งานร้านเล็กๆแล้วนะครับ ลองดูตัวอย่าง ตึ๊บ อันนี้คือใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าตัวข้อมูลของเราเนี่ย เรายัง ดึงมาไม่หมดนะครับ ดังนั้นเราจะทำการ ติดตั้งตัวของ ข้อมูลที่เราจะใช้ในการ จัดการนะครับ ซึ่งก็คือตัวของ ร้านเล็กๆนะครับ ร้านเล็กๆ 57 เมกนะครับ All in one migrate 6 นะครับ ติดตั้งสำเร็จใช้งานนะครับ โอเค ตอนนี้คือใช้งานเรียบร้อยนะครับ ผมก็มาที่ All in one migrate นะครับ Import นะครับ ไปที่ Import เลือกจากไฟล์นะครับ เข้าไปแตกไฟล์นี้ก่อนนะครับ ผมแตกเข้าไปแล้วนี่นะครับ จะเป็นตัวนี้นะครับ โอเค โอเค อาจจะทำให้ข้อมูลของคุณคุณดูแอปแล้วใช้โอเคไม่เป็นไรนะครับ จัดการไปเลยประมวลผลไปเลยครับ ทีนี้บอกว่า ข้อมูลของเรานั้นได้ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปแก้ permanent นะครับ ตรงนี้นะครับ โอเค อัปเดตฐานข้อมูล เรียบร้อยนะครับ ต่อไปแล้วก็ เข้าไปที่ตัวของ ข้อมูล wordpress ของเรานะครับ ซึ่งในนี้บอกว่าร้านเล็กๆเนี่ยผมต้องใช้ user pass ตามนี้ ครับ system แล้วก็ pass ก็เป็น pass นี้นะครับ เข้าสู่ระบบ ถูกต้องนะครับ นะผมเข้าไปแก้กันก็ได้ครับ อันนี้เราก็ใส่เป็นนิ้วของเราเองนะครับ เรียบร้อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ เราก็มาดูที่ตัวของ ตอนนี้คือเรา เข้าของตัวเว็บเรียบร้อยแล้วครับ เห็นไหมครับ จะสังเกตว่ามีตัวของ ข้อมูลเพิ่มขึ้น เราลองไปดูตัวของหน้าเว็บกันนะครับ หรือเราจะเป็น refresh หน้านี้ก็ได้นะครับ ตึ้ง เห็นไหมครับ นี่ฮะ หน้าเว็บของเราก็มาแล้ว แล้วก็เราก็สะดวกมากเลยนะฮะ เหลือแค่แก้ไขนิดหน่อยนะครับ ว่าผิดพลาดตรงไหนครับ จากนั้น นะครับ เราก็มาทำการ อันนี้บอกว่ารีเช็คปิดไปเลยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาดูหน้าเว็บของเราว่า โอเคนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ผมจะขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ซึ่ง เราจะได้ ตัวของ หน้าตาของ website สำหรับ การใช้งาน นั่นก็คือตัวอย่างของเว็บร้านเล็กๆนะครับ ซึ่งเราจะแก้ไขข้อมูลกันในลำดับต่อไปนะครับ ดังนั้นขอจบไว้ที่ EP 2 ไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ ช่องของ kruchart ด้วยนะครับ หากมีปัญหาหรือติดขัดตรงไหนสามารถ คอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับ EP นี้ขอสวัสดีครับ